สวนนงนุชพัทยาจัดพิธีรับขวัญน้องช้างพังนพมาศเชือกที่ 5 อย่างยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี 2566 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมคณะผู้บริหารได้นิมนต์เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตมาประกอบพิธีรับขวัญน้องช้างเพศเมีย พ่อช้างพลายนิ้งหน่อง แม่ช้างคือพังสงกรานต์ตกลูกเมื่อเวลา 23:15 น.ของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งเป็นลูกช้างเชือกที่ 5 ของปี 2566 ลำดับที่ 109 ของสวนนงนุชพัทยา สวนนงนุชพัทยาจึงได้จัดใหญ่ขบวนนางรำและโขงช้างจำนวน 50 เชือกพร้อมพวงมาลัยและสายสิญจน์โดยมีพระครูเกษมกิตติโสพลเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ดำเนินพิธีคล้องพวงมาลัยช้างและสายสิญจน์ลงแป้งเจิมหน้าผากแม่ช้างและลูกช้างเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกช้างพร้อมกันนี้ท่านประธานสวนนงนุชพัทยาตั้งชื่อให้น้องช้างว่าชื่อพังนพมาศ ตามประเพณีของสวนนงนุชพัทยาถ้ามีช้างตกลูกใหม่ต้องมีพิธีรับขวัญอย่างยิ่งใหญ่หลังจากสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับปางช้างสวนนงนุชพัทยามีช้างในการดูแล 74 เชือกช้างทุกเชือกมีทีมสัตวแพทย์และควานช้างดูแลเป็นอย่างดีเยี่ยมปางช้างสวนนงนุชพัทยายังได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเป็นแห่งแรกของประเทศไทย รายงานโดย Khaoded 77 ข่าวประวิทย์ รายงานโดยชาญชูกิน